อุ้ยอยากเจอลูกศิษย์ปีเตอร์เดนแมนครับผม แบกให้15
โอ้ยเลือดอีกแล้ว
นี่ โอเคผมวันนี้มีมาแล้วผมนี่ทักมาหาผมบอกว่าอยากเจอผมอยากเจอลูกศิษย์ปีเตอร์เดนแมนทำไมนี่คนนี้ก็ลูกศิษย์ปีเตอร์เดนแมนนะผมน้ำหนัก55กิโลนะครับผมบอกขอมวยสากลด้วยนะนี่บอกเดี๋ยววันนี้จะเข้ามา2 ทุ่มนะผมเดี๋ยวรอเร็วนี้ผมโอ้โหตั้งแต่ทำที่ไปในคนท้าเราเพียบไปนะ
ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะผมมีรับมือทุกไซส์ครับผมได้หมดทุกคนนะอยากจะเข้ามาได้เลยผมเดี๋ยวจัดให้อยากเจอเดี๋ยวรอครับผม มาเลย ไปคน นะ
Have a nice day.
3 คนเอามา3 คนใครต่อย น้ำหนักเท่าไหร่
Please do not speed.
70
Please do not
แล้วต่อยไอ้กันลี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่ ฮะ ตอนแรกก็ต่อย นี่ครับผมได้มาไหนบอกไง ปทุมหนักเท่าไหร่เนี่ย70เห็นแล้วจะท้าเจอคนน้ำหนัก55ไม่เป็นไรเราแบกได้ ไอ้นี่ไหนวะ บากิ นี่เจอบากิครับผม ไปอันนี้ของกู
มวยไทยหรือสากลอ่ะ
นมยิ้มที่ไหนนมยิ้มนี่
นี่ผมใส่ไง
อ๋อ เจ็บได้เลยฮะอะไร มวยสากล ลั่นระฆังด้วยจักรยานโอ้ยหลังก่อนด้วยเหรอ มาครับผม อันนี้ ทักมาขอท้าเจอผมนะเดี๋ยวเราแบกให้15กิโลไม่มีปัญหาผมมาโอเค นี่ลูกศิษย์ปีเตอร์บอกขอเจอลูกศิษย์ปีเตอร์นี่จัดให้ลูกศิษย์ปีเตอร์มาเหมือนกันโดนต่อยจะนั่งหัก มาโอเคคุณแต่คนนะ1 หรือ 2 นาทีจับเวลาไปนะ เดี๋ยวสั่นระฆังแล้วชกนะ เฮ้ยพูด
ไปเอาแล้ว
อยากเจอลูกศิษย์ปีเตอร์เจอลูกศิษย์ปีเตอร์ อยากเจอลูกศิษย์ปีเตอร์แมนครับผม แบกให้15โลเอา ตอนก้มช้อนตอนก้มช้อนกับคนหมัดอ่ะชก แยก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 ชก
เดี๋ยวพี่บ้านเดี๋ยวพี่บ้าน
น้ำลายยืดครับผม มาที่สุดท้ายเอา แยก แยกแยกแยก
แต่เธอก็มีแรง
30 วิ
โอ้ยเลือดอีกแล้ว
10 9
โอ้ยเลือดลงยิ้มได้เยอะ
8 7 6 5 4 3 2
โอเค
เฮ้ยเยอะมาก เป็นไงบ้าง ได้เรื่อง เรื่องพอเปล่า พอเปล่าหรือเบิ้ล
ออนพี่
พอเหรอ เป็นไงบ้างโอ้เลือดออกครับผมเอาไปล้างปากก่อนไป
กระดาษกระดาษ
ไปล้างปากก่อนไป โอเคครับผม อันนี้แบ่งให้15 โลนะผมบอกให้ใครอยากจะมาเลยมีทุกน้ำหนักนะ รออยู่ครับผมรออยู่ อยากหลับ